ยกสูงล้อใหญ่โหแน่นอน วิ่งไม่ออก เดี๋ยวไปดูกัน จะเพิ่มแรงม้าตอบโจทย์เขาหรือเปล่า ด้านหลังผมยกสไลด์มาเลยนะ สไตล์ออฟโรดของจริง Vigo สามจุดศูนย์ อ่ะ ตอนนี้รถก็เอาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวทำการติดตั้งกล่อง Ultraboost นะครับ ตอนนี้ก่อนที่จะติดตั้งกล่องเข้าไปเมื่อกี้ผมก็ตรวจเช็คแล้วก็ลองเนี่ยขับขึ้นมาลองดูนะฮะว่ารถมีการจูนกล่องหลักไหมก่อนติดตั้งคือผมอะ จะเช็ครถก่อนตรวจเช็ครถก่อนหมดเลย แต่ด้วยภาระถามว่ารถออฟโรดภาระหลักๆเลย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วกันชนหน้าที่เป็นเหล็กด้านหลัง ล้อขนาดใหญ่ยกสูง แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ซึ่งคำถามคืออยากจะรู้เหมือนกันว่ารถเดิมๆเนี่ยแรงม้าเดิมๆเนี่ยมันเหลืออยู่กี่ม้าเนี่ยแต่งรถสไตล์ออฟโรดเนี่ย อ่ะไปดูกันตอนนี้กำลังฮิตนะกระแสเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปติดกล่อง อีกหนึ่งอย่างครับที่ต้องตรวจเช็คนะครับ Air โฟร์ ครับ ลองดูนี่สกปรกเลย นะครับเดี๋ยวทำความสะอาด นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องตรวจเช็คนะครับก็คือสายลมนะฮะ ตรง map sensor นะครับปัญหาของ Toyota ที่ชอบหลุดกันบ่อยๆนะครับอ่ะ นี่เฟิร์สชี้หน่อยครับอ่ะตรงจุดๆนี้อ่ะตรงนี้นะครับ คือตรงกระป๋อง one way valve ตัวกรองสิ่งสกปรกนะครับก่อนเข้า map sensor ตัว วัดแรงดันอากาศนะครับชอบหลุดนะฮะตรงนี้ใส่สายรัด cable tie ก็ดีนะฮะเวลาขับจะได้ปลอดภัยนะมันได้ อ่ะตอนนี้ก่อนจะปรับจูนบน dyno test นะครับ เดี๋ยวโทรไปคุยกับลูกค้าก่อนครับ ถามว่าทำไมต้องโทรไปหาลูกค้าถามความต้องการเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไร นะครับแล้วทำไมถึงอยากติดตั้งกล่องเข้าไปในรถ Toyota Vigo คันนี้ซึ่งเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้ ลูกค้าเขาอะเคยใช้ Fortuner เป็นลูกค้าเก่าผมเลยใช้ Fortuner ตัวโฉม Legender แหละ ก็มีการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับใน step ใช้งานแล้วก็ติดตั้งกล่องกับผมไปพอหายไปช่วงหนึ่งกลับมาเป็นออฟโรดเลยซึ่งเขาก็มีรถ D-Max ตัวเก่าเลยพวกปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เนาะ ออฟโรดยกสูงเข้าป่าแล้วไปแข่งไปแข่งในสนามออฟโรดด้วยแล้วก็เนี่ยซื้อ Vigo มาอีกคันหนึ่งอ่ะสำหรับคันนี้นะครับการติดตั้งเป็นตัดต่อสายไฟก็คือเรียกว่า wiring สายไฟอะไรไม่ใช่สายไฟตรงรุ่นทำไมถึงต้อง wiring สายไฟรถปีเก่าแล้ว ถ้าเพื่อนๆที่กดติดตามผมนะครับฝากกดติดตามด้วยจะดูคลิปเก่าๆผมว่ารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ติดตั้งกล่องได้ไหมนะครับลองกลับไปดูคลิปเก่าๆถ้าเป็นรถรุ่นปีเก่า ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องใส่ใช้สายไฟตรงรุ่นมันประหยัดกว่าเดิมเยอะมากถ้าเป็น wiring สายไฟกล่อง Ultraboost เนี่ยอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งพร้อมจูนแต่ถ้าเป็นสายไฟตรงรุ่นก็ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จะมีบางรุ่นนะครับเช่นพวก Toyota ที่เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปอันนั้นก็คือราคาจะสูงขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย หรือหรือ Ford ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับส่วนราคาถ้าใครไม่เข้าใจหรือสับสนไง ปรึกษาผมมาได้เลยในช่องทางแชทต่างๆนะครับเดี๋ยวผมลงทิ้งท้ายไว้ให้ อ่ะลองดูสายไฟ อ่ะดูดิ อันนี้ของรถเดิมอันนี้ดูดูเก็บงานก็เหมือนรถเดิมเลยนะครับลองดู อ่ะแล้วก็ยากาวซิลิโคนกันกลิ่นกันน้ำเข้าให้นะครับมันไม่มันไม่ได้ ตัดต่ออะไรเยอะน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับบางคนคิดว่าโอ้โหการตัดสายไฟมันน่ากลัวไม่ไม่ใช่นะครับ ก็บอกแล้วว่ารถปีเก่าเนี่ย เราประหยัดงบประมาณได้แล้วทำให้รถแบบเขาเรียกมีสมรรถนะที่ดีกลับมาเหมือนเหมือนรถเดิมตอนลูกค้าออกป้ายแดงอะมันเยอะอ่ะเดี๋ยวลองโทรไปถามดูดีกว่าอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับนินครับผมผมอัดนะพอดีเอาเบอร์น้องผมโทรมา
ครับ อ๋อครับพี่อาร์
ขอขอถ่ายคลิปแป๊บนึงได้ไหม
ได้ถ่ายเลยพี่อาร์พี่อาร์ถ่ายไปเลย
เออจะถามนิดนึงว่ารถอ่ะอยู่ดีๆทำไมถึงออกไอซื้อ Toyota Vigo มาอีกคันนึง ชอบทำไมอยู่ดีมาเป็นอารมณ์ออฟโรดเลยตอนแรกใช้รถ
อ๋อ
พี พี วี อยู่
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าอันนี้จะเป็นเล่นแบบรถปีกไงพี่แบบไปง่ายๆไงพี่อาร์
คือเล่นออฟโรดได้แล้วก็ขับใช้งานได้
อันนี้ ใช่อันนี้ขับใช้งานได้แต่คันนั้นมาขับไม่ได้แล้วทำเป็นแข่งมาแล้วไง
อ๋อคันนั้นทำแข่ง
ใช่
<laughs> อ่าฮะ
ก็เลยว่าเอาคันนี้มาทำเล่นขี่เล่นแบบว่าพาทริปครอบครัว
แล้วอันนี้นินซื้อมาพอแต่งปุ๊บแล้วได้ได้ลองขับก่อนก่อนก่อนมานี่ปะ
ลองแล้วพี่อาจมันอืด
อ๋อมันอืดฮะ
ใช่ครับ
อ๋ออยากได้แรงม้าเพิ่มประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ก็เลย ใช่ก็แล้วแต่เลยเอาที่พี่อาจไอ้นี่ได้เอาแบบว่าเหนียวๆหน่อย
อ๋อโอเค ได้ได้ได้โอเคครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูให้ครับครับครับสวัสดีครับ
จ้ะ โอเคครับ โอเคครับพี่อาจสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนิน อ่ะตอบแบบชัดเจนเลยคือเขาบอกรถมันอืด ยิ่งคนที่เคยเล่นออฟโรดหรือเปลี่ยนยางใหญ่ๆ all terrain mud terrain พวกนี้จะรู้อยู่แล้วว่าหน้าสัมผัสยางและผ้าใบของเนื้อยางเนี่ยมันค่อนข้างหนาและกว้างนะ แล้วก็อีกอย่างเจอเหล็กเจออะไรพวกนี้ต่างๆนานาอุปกรณ์ต่างๆอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยขอวัดแรงม้าเดิมก่อน ถ้าร้อยสี่สิบม้าจะถึงลองดู ไปลองดู ก็ปรับจูนเสร็จไปเรียบร้อยแต่ตอนนี้อย่างสิ่งที่ผมเจอนะฮะ หนึ่งเลยพรม พรมรองพื้นหนาจัด อ่า เนี่ยคันเร่ง มันติด มันติดยางเห็นไหมยางเนี่ย เนี่ยยางเนี้ยขออ่าแล้วก็อย่างที่สองคือ เขาเปลี่ยนเครื่องเดิมจริงแต่เขาเปลี่ยนท่อไอเสียโล่งเลยทั้งเส้น ช่วงต้นมันก็จะเหี่ยวไว้นึงแต่กลางท้ายมันค่อนข้างมาดี นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งพอท่อโล่งเกิน บอกทางบ้านไว้เลยว่า เขม่า มันไม่มีอะไรกองแล้ว catalytic ก็ไม่มี หม้อพักไอเสีย จากเดิมที่เคยอันอันไว้มันก็คลายออกหมดเลย นะครับมันก็จะมี เขม่าบ้างเล็กน้อย นะครับ
แรงม้าเท่าไหร่พี่
อ่ะเดี๋ยวไปดูแรงม้ากันรถเดิมๆอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นิวตันแล้วก็จูนเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบสี่ นิวตัน นะครับ ก็ขึ้นมาเกือบ ห้าสิบ แรงม้า แรงม้าที่ขึ้นมาก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ แรงบิดก็ขึ้นมาพอควรเลยเนี่ยร้อยนิวตันเลยนะร้อยสิบนิวตันเลย ขึ้นมาเยอะก็การใช้งานน่าจะต่างกว่าเดิมชัดเจนครับเวลาไต่เข่าขึ้นขึ้นทางชัน มันต้องใช้รอบสูงอยู่แล้วล่ะบอกจะใช้รอบต่ำๆอย่างเดียวมันคงไม่ได้ดีกว่าเดิม แต่เวลาจะใช้รอบมันก็สามารถไปได้แบบง่ายๆ smooth smooth อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองวิ่งบนถนนกันดีกว่าว่าปิดกล่องกับเปิดกล่อง ต่างกันเปล่ามา โอเคนี่ก็ออกไปลองขับดู
พี่ปิด ปิด
อ่ะ กล่อง Ultraboost นะครับถ้าช่วงหลังผมไม่ค่อยได้บอกเนาะไม่ค่อยได้รีวิวก็คือกล่องมันสามารถปิดเป็น standard เดิมได้ เปิดกล่องก็ได้แล้วก็สามารถเลือกได้อีกสองโหมด อ่ะแล้วก็ถ้าใช้งานผ่านมือถือก็ดูแอปพลิเคชันได้ครบเลย เข้าใจแล้วล่ะ ปิดกล่องเนี่ยเหยียบออกไปเนี่ย มันตื้อ แต่ตอนนี้เอาจริงๆนะอยากให้ทุกคนอ่ะกดติดตาม นะครับกดติดตามช่องผมจะได้ดูคลิปเก่าๆได้ย้อนหลังได้ไม่
เผื่อเจอรถที่เป็นรุ่นของตัวเองนะ
ใช่มันคือรถที่ใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยก็ดูว่าเฮ้ยแนวทางในการตกแต่งหรืออะไรเงี้ยลูกค้าผมจะมีหลายหลากหลายแนวในการแต่งอ่ะลองแต่งมา โอ้โห ความเร็วหกสิบขึ้นไปช้า ถามว่ารถรถมีปัญหาอะไรไหมไม่มีถามถ้าเป็นล้อเดิมๆวิ่งดีนะ
อืม
แต่มันเจอยางใหญ่อะ พอเรื่องอ่ะเปิดกล่อง
เปลี่ยนได้เลยใช่ไหม
เปลี่ยนได้เลยยกคันเร่งแล้วเปลี่ยนเลย ไม่ต้องจอด อ่ะ อ่ะเนี่ยมาเลยเนี่ย อ่ะ ดูระยะทาง
ไม่มีควันด้วย
ไม่มีควันครับ คอนเซปต์แรงไร้ควันที่เราให้ปรับจูนบน dyno test อ่ะเพราะอะไรหนึ่งความปลอดภัย สองไม่ต้องไปรบกวน คนที่เพื่อนร่วมทางอ่ะ
เพราะว่าเราได้แรงม้าสูงสุดแล้วนะ
ใช่คือเราจบแล้วเรารู้แล้วว่าเอ้ยรถเราอ่ะประสิทธิภาพจากการจูนเนี่ยมันได้เท่าไหร่
อืม
อ่าแล้วก็ย่านรอบช่วงที่ควรใช้งานควรใช้ตรงไหนนะครับมันวิเคราะห์ได้เลยนะ
อืม
อ่ะเนี่ยตอนนี้คันเร่งเบา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองแซงให้ดูหน่อย
ได้
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันรู้ว่าถ่ายคลิปอะ
เอ อ อ่าไป อ่าดูแซงแต่คันเร่ง อ่ะตอนนี้ผมใช้คันเร่งไม่เต็มนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนี่ยมันก็แซงลอยลำได้เร็วแล้วเนี่ย เสริมนิดนึงสำหรับใครที่แบบคือบอกว่าเฮ้ยผมไปจูนกล่องหลักดีกว่าถูกกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาเรียกว่า แล้วแต่การพิจารณาของลูกค้าแต่ละคน นะครับของผมคือใส่กล่องเข้าไปกล่อง ECU Shop เข้าไป เวลาวันหนึ่งเราอยากทำกลับเดิมเราสามารถทำกลับเดิมได้เลยครับ นะเราเราเอากล่องชุดเนี้ยที่เราติดตั้งไปไปใส่รถรุ่นอื่นหรือไปขายขายได้อีกนะครับแล้วกล่องหลักเดิมเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่ง นะครับไม่ต้องไปเสียเสียเวลาตรงนั้นนะ
แล้วอ่ะ อีกคำถามหนึ่งมีคนเขาบอกว่าใส่กล่องพ่วงแล้วจะทำให้กล่องหลักเออ
ไม่
จริงป่ะพี่
ไม่จริงอันนี้ขอตอบนะไม่ไม่ไม่ได้อวยไม่ได้อวยกล่องนะ
เอาพี่พูดถึงระบบการทำงานดีกว่าอ่ะ
แต่ ระบบการทำงานกล่องเนี่ยเราเข้าไปเพิ่มเพิ่มนะใช้คำว่าเพิ่ม ซึ่งจะไปทำให้กล่องเพิ่มคืออะไรเพิ่มอัตรายกหัวฉีดเพิ่มแรงดัน common rail อ่าจูนขี้แปรผันเทอร์โบได้คือปรับจูนในอยู่ระดับที่เหมาะสมเพราะกว่าจะออกมาเป็นกล่องให้กับทุกคนใช้งานนะ คือมันถูกทดสอบอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้กล่องเราก็อยู่ในค่ายรถต่างๆนะครับบางแบรนด์แล้วก็ลองลองติดตามดูก็ได้ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับการติดตั้งกล่องเพิ่มสมรรถนะ ผมยินดีให้คำปรึกษาก่อนนะ ยังไม่ติดโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับแล้วก็ติดต่อในทุกช่องทางผมเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้านะครับติดต่อเลยพิมพ์คำว่าอัด ECU Shop Tuner หรือบ้านเขียวอ่ะมีใส่ไลน์นะ at sign นำหน้าก่อนแล้วก็ A R R T E C U Shop นะครับส่วนเบอร์ติดต่อโดยตรงก็ศูนย์ แปด หก ห้า สาม สาม เก้า เก้า หนึ่ง หก แต่บอกพี่ๆทุกคนก่อนว่าอย่าไปเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ มันเต็ม เข้าไม่ได้เข้าไลน์แอดของผมนะครับผมตอบเหมือนกันอาจจะช้าหน่อยนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มสมรรถนะให้รถเราขับง่ายขึ้นดีขึ้นโอเคครับ